คราวที่พูดถึงร้านนี้ DoughALot
ร้านนี้
DoughALot เนี่ยก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งตอนที่ผมทำงานก็ปลูกหลังนี้เพื่อจะได้ไม่ต้องกวนคุณแม่ตอนกลับมาทำงานดึกๆทำงานทีวีมันกลับดึกก็เลยสร้างบ้านหลังเล็กๆอยู่เองคนเดียว แล้วพอคุณแม่อายุเยอะแล้ว
ครับ
ก็ให้คุณแม่อยู่ที่นี่เพราะอยู่ชั้นล่างแล้วก็ให้คนดูแล
อือฮึ อือฮึ
จนมีวันหนึ่งคุณแม่ก็ไม่อยู่คุณแม่ท่านเสียแล้วก็เลยต้องซ่อมบ้านหลังนี้ก็30
อา ครับ
ปีแล้วก็เลยต้องซ่อมบ้าน
อือฮึ
ภรรยาผมเหมือนเดิมก็ชอบทำขนมปัง
อา เก่งเก่ง
ชอบทำขนมปังก็เลยอยากทำเบเกอร์คาเฟ่เซล
อะฮะ
ก็เลยลองทำทีนี้ร้านเนี้ยจะมีแค่2 คนคือผมกับภรรยาคือคุณพิมพ์คุณพิมพ์ทำขนมปังผมทำกาแฟ
อา อะฮะ อา
ถ้าถามว่าเปิดวันไหนบ้างก็เปิดวันจันทร์ขอพักวันหนึ่งจากนั้นที่เหลือคืออังคารถึงวันศุกร์ตั้งแต่ 9:30 ถึงบ่าย
อืม อือฮึๆ
3 นะครับคือก่อนทำเนี่ยคุณพิมพ์ก็ลองทำแล้วก็ให้เพื่อนๆทานก็บอกเฮ้ยอร่อยนะทำไมไม่เปิดร้านนะก็เลยลองทำแต่เราทำได้ไม่มากนะเพราะว่าทำเป็น
ครับ อา
homey อ่ะมันก็จะมีเตาอบเล็กๆคุณพิมพ์ก็ทำเองแล้วลูกน้องคุณพิมพ์มาทาน
ครับๆๆอะฮะ
อร่อยอะพี่นี่คือประเด็นของแพลตฟอร์มของออนไลน์
อาคือ
น้องไปแชร์
อะฮะ
ในออนไลน์ปรากฏว่าไม่เคยเห็นว่าโหคนยอดวิวเยอะมากคนดูอย่างเงี้ยแล้วก็เข้ามาที่ร้านกัน
ครับ อือฮึ
เพื่ออยากจะมาชิมก็ถามมาจากไหนก็มาจากเนี้ยค่ะมาจาก TikTok มาจากอะไรเนี้ยก็บอกโอเคแต่ร้านมีเท่านี้นะครับแล้วมีโต๊ะอยู่เท่านี้
อา ครับ
ของในร้านเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือของที่บ้านเราแล้วเราจะต้องซ่อมเราจะต้องซ่อมแซมบ้าน
อือฮึ
renovate
อะฮะ
ก็เลยเอามาปะไปที่จะต้องไปซื้อใหม่บางอาจจะต้องซื้อบ้างแต่ส่วนใหญ่เป็นของที่มีอยู่แล้วก็เลยทำ
ครับ
เปิดตั้งแต่ประมาณกุมภา
อือฮึ
ถึงตอนนี้ก็ประมาณ6 เดือนแล้วนะครับ
เฮ้ย
ประมาณ6 เดือน 6-7 เดือนประมาณนี้ครับ
6 เดือนเหรอครับที่ร้านนี้
6-7 เดือนนี่เดือนสิงหา
อ๋อ ครับผมครับๆๆ
กุมภาตั้งลองนับดูครับกี่เดือนประมาณนี้แหละครับ
อา
วันไหนที่เป็นวันหยุด ก็ไม่คิดว่าลูกค้าจะมาเยอะลูกค้ายืนรอถึงประตูข้างหน้า
อา อาๆใช่
เราก็ได้จะบอกว่าต้องขอโทษนะครับลูกค้าทุกท่านว่าร้านเรามีคนทำงานอยู่แค่นี้ร้านเราเล็กๆแล้วก็ขายแบบบ้านๆเลยฉะนั้นถ้าเผื่ออาหารออกช้า
อา
แล้วก็ลูกค้ารอนานหรือของหมดเนี่ยอย่าเพิ่งโกรธกันนะครับ
อะฮะ ครับๆอือฮึ
เราทำกันแค่นี้จริงๆ ลูกค้าบอกได้ค่ะได้ค่ะ
อา
เดี๋ยวหนูช่วยไหมคุณลุงเดี๋ยวหนูช่วยไปเสิร์ฟเดี๋ยวหนูช่วยว่า
อา
โอ้รู้ว่า
โอ้โฮชื่นใจเลย
มีคนบอกว่าร้านเราน่ารักนะมีของน่ารักแต่ที่รู้แน่ๆคือที่น่ารักอยู่ในร้าน
อะฮะ
ก็คือลูกค้านี่แหละครับที่น่ารักมาก
อือฮึ
ที่อยากจะมาช่วยเราทำก็โอเคแล้วเขาก็มาทานกันนะครับ
อือฮึๆ ครับ
ถามว่าบางทำไมถึงหมดเร็ว บางครั้ง ทานแล้วอร่อย
อือฮึ
ก็อยากซื้อไปฝากเพื่อน
อือฮึ
หรือไม่โทรถามเฮ้ยเอากี่อันเอากี่อันเอาเงี้ย
อา
หรือไม่ซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่
ครับ
บางทีที่เร็วที่สุดเนี่ยเปิด 9:30 11 โมง 11 โมงหมดแล้ว
หมด
60-70 ชิ้นทั้งหมดแล้วครับ
อะฮะ
ลูกค้ามาก็เริ่มมีการแขวนป้ายหน้าร้านแล้วว่าขนมปังหมดแล้วนะคะ
ครับ
ลูกค้าก็เอากินกาแฟก็ได้ค่ะก็เลยกลายเป็นช่วงหลังก็จะเป็นกาแฟที่นั่งชิวๆสบายๆ
โอเคครับ อือฮึ